มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทักทายยามบ่ายในวันนี้นะคะ วันศุกร์สุดๆ วันศุกร์สุดสัปดาห์ วันศุกร์แห่งความสดชื่นรื่นเริง วันศุกร์หรือเขาเรียกว่าเทศกาลคริสต์มาสอีฟนะคะทุกคน สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจชมไลฟ์สดของเรากับที่นี่สถานีเน็ตเวิร์กเน็ตเวิร์กดีๆมีได้ที่นี่แน่นอนจ้าดึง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 ไม่ใช่ลำวงสุขสันต์วันคริสต์มาสอีฟค่ะทุกคนเจอเจอกับเราวันนี้เราก็ไม่ลืมตามสโลแกนของ King ไอ ที นะคะ สินค้าคุณภาพดีบริการดีเคลมดีต้องที่นี่เลยค่ะ King ไอ ที การันตีในเรื่องของการรับประกันสินค้าหลังการขายนะคะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณีจ้า ต้องที่นี่ที่เดียวเลยนะคะสำหรับสินค้าดีๆ คุณภาพดีๆ มาพร้อมราคาดีๆ และการันตีการรับประกันหลังการขายที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะเรามีศูนย์บริการมากถึง ยี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะคะ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นนะจ๊ะทุกคน มาค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับอุปกรณ์เน็ตเวิร์กดีๆที่ล้ำๆอีกแล้วหนึ่งตัวนะคะ วันนี้อยากจะขออนุญาตแนะนำนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi เราเตอร์ที่อยู่ในกลุ่มฟังก์ชันที่เป็น High Technology หรือเราเรียกว่า Wi-Fi เอ เอ็กซ์ นั่นเองจ้า วันนี้เราจะอยู่กับนวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นเราเตอร์หรือตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็นกลุ่มสัญญาณ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ วันนี้อยู่กับตัวนี้เลย นี่เลยจ้า TOTOLINK ค่ะ รุ่น เอ็กซ์ ห้าพัน อาร์ นะคะ หรือ Wi-Fi หก นั่นเองนะคะ ตัวนี้ นี่ นวัตกรรมใหม่นะคะ ตัวนี้เป็น Wi-Fi หก Full Gigabit Port นะคะ สามารถที่จะทำฟังก์ชันได้ถึง สี่ ฟังก์ชันไม่ว่าคุณจะทำให้เขาทำหน้าที่อะไร Router Range Extender Access Point หรือว่า WISP รวมอยู่ในตัวนี้แล้วค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณ speed ในการรับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสัญญาณ Wi-Fi เร็วแรงปื๊ดป๊าดแน่นอนจ้า ทักทายค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาตรงนี้มา ลุยกันต่อเลยกับกับฟังก์ชันดีๆของสินค้าดีๆแบบนี้ตรงนี้ที่นี่ King ไอ ที จ้ะ แกะกล่องออกมาในตัวสินค้าก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะ มีสายแลนครบเรียบร้อย กลับบ้านไปตั้งค่าใช้งานได้เลยทันทีค่ะ มาดูที่ตัวอุปกรณ์กันดีกว่าจ้า นี่ แกะกล่องรีวิวกันใหม่ๆ ตรงนี้สดๆทุกวันเลยจ้ะ เสาสัญญาณนะคะ เป็นเสา ห้า dBi มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ต้นนะคะ เป็นเสา fix นะคะ ลูกค้านี่ เป็นเสา fix เป็นเสา ห้า dBi ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้ามีการปั๊มด้วยแบรนด์ TOTOLINK เป็นสัญลักษณ์เพื่อความโดดเด่นและความแจ่มแจ้งว่านี่คือสินค้ามาจากโรงงาน TOTOLINK จริง สั่งตรงจากโรงงานส่งตรงถึงผู้ให้บริการถึงบ้าน และมีแถบสถานะตรงนี้เป็นแถบสถานะไฟของการใช้งานนะคะ ลูกค้าอ่ารูปทรง body น้ำหนักเบานะคะ ลูกค้าจับกระชับมืออ่าดู body แล้วง่ายนะคะ ลูกค้าใช้งานง่ายก็คือไม่หนักจนเกินไปและที่สำคัญ ด้านหน้านะคะ พื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มสำหรับการระบายอากาศและด้านหลังก็โอ้โหใส่มาเต็มเลยค่ะ พื้นที่ระบายอากาศดีเยี่ยมมากอ่ะดูที่เสานะคะ เสาสัญญาณของเขาเป็นเสา ห้า dBi มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ต้นค่ะลูกค้านี่ เป็นเสา ห้า dBi มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ต้นนะคะ ตัวนี้เป็นเราเตอร์ เอ เอ็กซ์ ที่รองรับ สอง ย่านความถี่ในนวัตกรรมใหม่สัญญาณแบบ เอ เอ็กซ์ นะคะลูกค้า ย่าน สองจุดสี่ ของเราจะมีความเร็วในการรับและส่งสัญญาณอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมกะบิต per sec ส่วนย่าน ห้าจี นะคะ ตัวเลขของเขาจะพุ่งสูงไปถึง หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง เมกะบิต per sec กันเลยจ้า นี่ สุดยอดมากนะคะ ด้านหลังมีช่องแขวนด้วยตัวนี้ เหมาะสะดวกสบายสำหรับงานติดตั้งหอพักอพาร์ตเมนต์ทั่วไปนะคะ ลูกค้า อ่า นี่ มาพร้อมกับการรับประกัน lifetime ตัวจริงต้อง Voice King นะคะ นี่มี Voice King อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ นี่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 และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ราคาพิเศษสุดๆสำหรับวันศุกร์สุดๆ แบบนี้สำหรับลูกค้าที่น่ารักของเราทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราขออนุญาตจัดราคาพิเศษในช่วงไลฟ์สด หนึ่ง ชั่วโมงนี้เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่น สอง ตัวเท่านั้นมีเวลาในการช็อป หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทกับเราเตอร์ เอ เอ็กซ์ Wi-Fi หก แบรนด์ TOTOLINK ค่ะ ภายใต้การจัดจำหน่ายจาก King ไอ ที นะคะ ตัวนี้สามารถรองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้มากถึง หนึ่ง กิกกันเลยทีเดียวนะคะ ผ่านทางสายแลนและช่อง Channel เป็น Dual Band แต่เป็น Dual Band แบบ Wi-Fi หก นะคะ ลูกค้า ย่าน สองจุดสี่ มีความเร็วในการรับและส่งสัญญาณวิ่งไปวิ่งกลับอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมกะบิต per sec ส่วนย่าน ห้าจี นะคะ วิ่งไปวิ่งกลับ speed เร็วแรงปื๊ดปั๊ดในยุคนี้ที่สุดแล้วค่ะ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง เมกะบิต per sec จ้า ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะลูกค้า ราคาพิเศษดีๆ แบบนี้ต้องที่นี่ในวันศุกร์สุขสุดๆ กับความสุขที่ King ไอ ที นำมามอบให้ในวันคริสต์มาสอีฟแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่สนใจสินค้าทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีเวลาช็อป หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อได้ที่นี่ที่เดียวรีบทักเข้ามาเลย ทักมาใน inbox นี้เลย แอดมินจะรีบแพ็คของส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านทันทีจ้า นี่ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเราเตอร์ดีๆ เอ ซี เอ ซี เท่าไหร่ ไม่ใช่ เอ ซี ค่ะ เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ เป็น วาย หก นวัตกรรมใหม่นะคะ จัดจำหน่ายโดย King ไอ ที ซึ่งเป็นบริษัทผู้นำเข้ารับรองว่าคุณอุ่นกายอุ่นใจแน่นอน เพราะเขามีศูนย์บริการมากถึง ยี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศจ้า ฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจสินค้าดีๆ ทักทายกันเข้ามาได้เลยกับที่นี่ค่ะ สถานีเน็ตเวิร์กเน็ตเวิร์กดีๆไม่ได้ที่นี่ที่ King ไอ ที ค่ะ จะเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสอีฟนะคะ สุขกายสุขใจและที่สำคัญไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะทุกคน ส่วนแมสให้เป็นหน้าที่เรื่องอุปกรณ์เน็ตเวิร์กอุปกรณ์ไอทีให้คิงดูแลจ้า ไปแล้ว สวัสดีค่ะ